เหตุผลที่พี่ทุ่มเทกับการ์ตูนเรื่อง King of Vampire เนี่ยเหตุเพราะว่าอยากเห็นการ์ตูนไทยเนี่ยทัดเทียมต่างชาติ เหตุผลที่ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้ยากสำหรับพี่ก็คือในเรื่องของรายละเอียด ฉากตัวละคร storyboard มุมกล้องด้วยเรื่องนี้พี่คุยกับผู้ช่วยอุซางิเนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้งานตรงนี้มันออกมาดีแล้วก็ด้วยความที่ว่าคุยกับบกสัตว์ด้วยเราจะลองคิด character ให้มันเด่นขึ้นมาหน่อยให้มีความเป็นสากลมากขึ้น แล้วส่วนที่ยากเนี่ยก็คือในเรื่องของฉากฉากเนี่ยเราต้อง search ดูจากในอินเทอร์เน็ตก็คือ Google บ้าง YouTube บ้างหรือดูจากในภาพยนตร์บ้างเพราะว่าในประสบการณ์ของเราแล้วเราไม่เคยมาเขียนการ์ตูนแบบแนวนี้เลย เราก็เลยคิดว่าที่ยากที่สุดก็คือเรื่องของรายละเอียดเรื่องของที่ว่าจะทำยังไงให้โลกเนี่ยให้คนอ่านเนี่ยก็เชื่อว่าโลกนี้มันมีอยู่จริง
แล้ว คาดหวังกับการ์ตูนเรื่อง King of Vampires เนี่ยแค่ไหน
คาดหวังไหมเหรอตัวพี่ต้องบอกตรงๆเลยนะพูดในฐานะของคนที่อยู่วงการนี้มานานไม่ได้คาดหวังอะไรมาก สิ่งเดียวที่คาดหวังคือคนไทยเราเนี่ยหยิบการ์ตูนเรื่องนี้มาเนี่ยแล้วภูมิใจ ภูมิใจว่าเฮ้ยฝีมือคนไทยเราไม่เป็นรองชาติใดนะ งานคนไทยเราเนี่ยมีดีพอที่จะสู้ต่างชาติได้นะแค่นั้นพี่จบแล้ว
คาดหวังกับการ์ตูนเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ก็คล้ายๆกับที่พี่มังกร
ใช่
บอกไปทั้งหมด เพราะว่าเราสองคนทำงานร่วมกันเนี่ยทัศนคติอะไรก็ก็ต้องต้องคุยกันตลอดว่า คิดยังไงกับการ์ตูนที่เราทำก็จะคิดกันตลอดก็คือเอาแค่ว่าให้เราชนะตัวเองทั้งคู่ก็พอแล้วอะค่ะนอกนั้นก็จะไม่คาดหวัง
ใช่แต่แต่ถามว่าตอนทำเนี่ยมันยุ่งยากไหมยุ่งยากทะเลาะกันถามว่าหวังไหมไม่หวังหรอกแต่ทะเลาะกันบ่อย <laughs> เพราะว่าการทำงานสองคนเนี่ยบางทีความคิดมันก็ไม่ตรงกัน
ใช่
เราก็จึงบางทีอาจจะต้องทะเลาะกันบ้างแต่ว่าการทะเลาะกันของเราเนี่ยเหมือนฝรั่งเลยคือการทะเลาะกันแค่เรื่องงานจะไม่เอามาปนไม่เอามาอะไรทั้งนั้นไม่มีเรื่องส่วนตัวไม่มีอะไรทั้งนั้น
ก็ แล้วก็ต่อยกัน
เรื่องงานจบก็คือจบเลย อืมคิดยังไงกับการ์ตูนไทยพี่คิดว่านะคนส่วนใหญ่ชอบตั้งคำถามชอบมีงานสัมมนาชอบให้มาถกกันแต่จริงๆพี่ว่าการถกกันเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ของการทำให้ตลาดการ์ตูนเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่พี่เชื่อว่าวงการการ์ตูนเนี่ยค่อยๆให้มันเติบโตค่อยๆให้มันเป็นไปตามกลไกของมันเมื่อประเทศมันเจริญขึ้นทุกอย่างก็จะดีขึ้นเมื่อทุกอย่างมันดีขึ้นนักเขียนมีกำลังเงินมากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นมันจะค่อยๆเป็นระดับไปแต่ถ้ามานั่งเถียงกันว่าทำไงการ์ตูนให้ให้การ์ตูนไทยเจริญจะมีวิธีใดให้การ์ตูนไทยเจริญ พี่ว่ามันมันไม่มี มีสิ่งเดียวที่พี่เชื่อว่ามันจะทำให้การ์ตูนไทยเจริญได้คือ คนทำงาน แบบพี่ หรือพูดง่ายๆว่านักเขียนการ์ตูนสายแบบพวกเราเนี่ย จงทำงานด้วยความรัก อย่าคิดถึงผลประโยชน์เป็นที่หนึ่งเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงผลประโยชน์เป็นที่หนึ่ง ทุกอย่างจบ การ์ตูนไทยจบ
ความฝันที่อยากเห็นวงการการ์ตูนไทยเหรอคะ อยากจะให้มี meeting ระหว่างคนเขียนการ์ตูนกับคนอ่านบ้างค่ะ อย่างอย่างมีงานหลาย ๆ งานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า เอาง่ายๆคือเหมือนพวกเป็นกลุ่มกลุ่มนึงที่ชอบชอบอะไรตรงนี้มันเหมือนกัน แล้วก็ได้ใกล้ชิดกันได้แลกเปลี่ยนทัศนคติระหว่างคนอ่าน กับคนเขียนบ้างอะค่ะ
ความภูมิใจสำหรับการเป็นนักเขียนการ์ตูนระหว่างพี่สองคนนะ ถามว่าภูมิใจไหม พี่จะภูมิใจก็ต่อเมื่องานที่พี่ได้ทำออกไปเนี่ยแล้วคนอ่านตอบรับแล้วเขารู้สึกภูมิใจตรงนั้นพี่จะภูมิใจมากถ้าเมื่อไหร่ที่ เราถูกถามว่าเราภูมิใจไหม แต่ผลงานเรากลับไม่ได้รับการยอมรับเลยหรืออาจจะไม่มีผลตอบกลับมาเลยตรงนั้นแน่นอนว่ามันเป็นหลักง่ายๆก็คือพี่อาจจะ ต้องมานั่งคิดแล้วทบทวนแล้วต้องทำงานให้มันหนักขึ้นก็อีกแต่ถามว่าตอนนี้ภูมิใจไหมภูมิใจครับ
ถ้าพูดถึงแล้วก็ภูมิใจมากๆ เพราะว่าเราเป็นคนที่ ไม่เคยมีผลงานอะไรเลย พูดง่ายๆคือเป็นคนที่ไม่เก่งอะไรเลย ไม่มีพรสวรรค์อะไรเลย แล้วก็การที่ได้ทำหนังสือในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบ ย่อมเป็นสิ่งที่ภูมิใจในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมันขึ้นมา มันคือความฝันมันคือ งานจากงานอดิเรกอะค่ะ แล้วก็กลายเป็นความฝันที่พอได้ทำจริงๆแล้วประสบความสำเร็จได้ออกรวมเล่มขึ้นมาอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากค่ะ
นะครับสุดท้ายแล้วพี่ อยากให้คนอ่านเนี่ยเห็นอะไรในการ์ตูน King of Vampire เล่มนี้
เห็นอะไรย้อนกลับไปที่คำถามเกือบแรกเลยก็คือเห็นความตั้งใจระหว่าง ผมมังกร สรพลแล้วก็เห็นความตั้งใจระหว่างอุซังิว่าการที่เราได้ทำงานตรงนี้ออกมาเนี่ย มีสิ่งเดียวที่มันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมากๆเลยในการที่ทำให้ผมสองคนเนี่ยสร้างงานตรงนี้ออกมาก็คือ อยากเห็นคนไทยยอมรับการ์ตูนไทยแล้วก็อยากเห็นคนไทยรู้สึกภูมิใจ ว่าการ์ตูนของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกแค่นี้ครับ
อยากเห็นตัวละครที่อยู่ในจินตนาการของอูอะค่ะ มันโลดแล่นแล้วก็อยู่ในความทรงจำของผู้อ่าน คือไม่ต้องจำอูก็ได้ ไม่ต้องจำมังกร สรพลก็ได้
ใช่
ให้จำว่าไซโคเป็นใคร ให้จำว่าไนท์เป็นใคร แล้วก็ตัวละครเบบี้จีหรือทุกตัวละครที่อยู่ใน King of Vampire ค่ะ อยากให้ทุกทุกพวกเขาอ่ะ ไม่ใช่แค่จินตนาการของอูอะแต่ว่ามันมีชีวิตทำให้ทุกคนจดจำ
ผมนี่ยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลย